สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกเพจทุกท่านนะคะ ที่ติดตามเพจไม่เก่งอยากสอบนะคะ วันนี้แอดจะมาพูดในเรื่องของพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการค่ะ พ.ศ. 2558 นะคะ สำหรับแผนภาพนี้นะคะ ถ้าลูกเพจท่านใดมองแล้วเข้าใจภาพแสดงว่าอ่านกฎหมายในพรบนี้ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าท่านใดนะคะ มองแล้วยังไม่เข้าใจก็มาทำความเข้าใจกับแอดได้นะคะ ซึ่งแผนภาพนี้นะคะ เราก็จะสามารถจดจำเป็นภาพแล้วไปตอบคำถามได้ ซึ่งข้อสอบในนี้นะคะ 90% เลยค่ะ แอดบอกว่า 90% นะคะ ที่ออกข้อสอบในพรบนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาเข้าใจก่อนว่าพรบนี้คือพรบที่ราชการจะต้องอนุญาตหรืออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนก็คือเรานะคะ ซึ่งบุคคลที่จะเกี่ยวข้องกับพรบนี้จะมีอยู่ 5 บุคคลนะคะ คนแรกก็คือผู้ยื่นทางกฎหมายนะคะ เรียกผู้ยื่นหรือเรานั่นเองนะคะ บุคคลที่ 2 คือพนักงานเจ้าหน้าที่ บุคคลที่ 3 ผู้อนุญาต บุคคลที่ 4 กพร.ค่ะ และบุคคลสุดท้ายนะคะ ก็คือคณะรัฐมนตรีค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะในการพิจารณาอนุญาตนะคะ อันดับแรกเลยเรานะคะ คือผู้ยื่นไปยื่นขออนุญาตต่างๆนะคะ ก็จะต้องมีคำขออนุญาตค่ะ เป็นเอกสารฉบับที่ 1 เราเรียกว่าเอกสารคำขอนะคะ ยื่นให้กับพนักงานเจ้าหน้าที่ค่ะ ซึ่งพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะ เขาจะไม่สามารถพิจารณาการยื่นเอกสารของเราได้ตามอำเภอใจนะคะ โดยพนักงานเจ้าหน้าที่จะต้องยึดตัวนี้ค่ะ คือคู่มือประชาชน ที่แอดทำหัวใจไว้ตรงนี้ก็คือคู่มือประชาชนเนี่ยคือหัวใจหลักนะคะของพรบนี้เราต้องจำไว้บ้างนะคะ ซึ่งคู่มือประชาชนจะมีทั้งหลักเกณฑ์วิธีการในการยื่นขอคำอนุญาต เวลา เอกสารที่ต้องยื่น หรือว่าเวลาในการพิจารณาอนุญาตนะคะ ต่อมาเมื่อพนักงานเจ้าหน้าที่รับเอกสารกับเราแล้ว จะต้องทำยังไงก็คือถ้าเอกสารของผู้ยื่นนะคะ ครบถูกต้องสมบูรณ์ก็จะส่งต่อให้กับผู้อนุญาตค่ะ แต่ในกรณีที่เอกสารมีปัญหา มีปัญหาอันดับแรกมีปัญหาแค่นิดเดียว ให้พนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะ แจ้งผู้ยื่นโดยทันทีแล้วก็ให้ผู้ยื่นแก้ไขในทันทีนะคะแล้วถ้าแก้ไขเสร็จ ก็ยื่นต่อให้กับผู้อนุญาตเลยนะคะ แต่ในกรณีที่มีการแก้ไขเอกสารเยอะเอกสารมีปัญหาเยอะขาดนู่นนี่นั่นไม่ครบสักอันเลยทีนี้จะต้องทำยังไงพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องมีเอกสารอีกฉบับหนึ่งคือเอกสารฉบับที่2บันทึกความบกพร่องนะคะในบันทึกความบกพร่องนี้ก็จะมี ว่าผู้ยื่นวันนี้มายื่นเอกสาร ขาดเอกสารอะไรบ้างแล้วก็กำหนดเวลามาเลยว่าผู้ยื่นจะต้องนำเอกสารมายื่นในครั้งถัดไปเวลาเท่าไหร่วันที่อะไรอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งในบันทึกความบกพร่องเนี่ยก็จะมีทั้งลายเซ็นของพนักงานเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ยื่นนะคะเซ็นกำกับไว้ในบันทึกของความบกพร่องและพนักงานเจ้าหน้าที่ก็จะสำเนา ให้กับผู้ยื่นกลับไปที่บ้านไปดูต่อว่าขาดอะไรบ้างแล้วก็ตัวจริงของบันทึกความบกพร่องเนี่ยก็จะอยู่กับพนักงานเจ้าหน้าที่ค่ะ ต่อมาเมื่อผู้ยื่นเนี่ยกลับไปนำเอกสารมาเรียบร้อย ทำตามที่พนักงานเจ้าหน้าที่บอกแก้ไขเอกสารเรียบร้อยนะคะผู้ยื่น ยื่นให้กับพนักงานเจ้าหน้าที่แล้วพนักงานเจ้าหน้าที่จะต้องนำเอกสารที่ถูกต้องเรียบร้อยแล้วมายื่นต่อให้กับผู้อนุญาตค่ะ แต่ในกรณีนี้นะคะในกรณีที่ผู้ยื่นดื้อ ผู้ยื่นไม่ทำตามขี้เกียจไปไม่ตรงเวลาบ้างเอกสารก็หาไม่ครบอะไรยังไงพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะตัดปัญหาไปเลยค่ะคือ ในเมื่อผู้ยื่นไม่รับผิดชอบในส่วนของตัวเองนะคะพนักงานเจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งเป็นหนังสือให้กับผู้ยื่นนะคะเป็นหนังสือส่งคืน ผู้ยื่นเป็นเอกสารฉบับที่3ค่ะ ส่งคืนเอกสารทั้งหมดที่ผู้ยื่นยื่นมานะคะให้กับ ผู้ยื่นคืนไปตัวนี้ก็จะจบในขั้นตอนนี้ในขั้นตอนที่ผู้ยื่นไม่ทำตามระบบนะคะ แต่ในส่วนของเอกสารที่ถูกต้องครบถ้วนเรียบร้อยแล้วพนักงานเจ้าหน้าที่ก็จะส่งให้กับผู้อนุญาตค่ะเสร็จแล้วทีนี้ผู้อนุญาตในลำดับถัดไป จะต้องทำนะคะ จะต้องทำยังไงต่อขั้นตอนที่2การพิจารณาอนุญาตก็คือ เมื่อผู้อนุญาตได้รับเอกสาร ของผู้ยื่นแล้วเรียบร้อยจะต้องนำมาพิจารณาตามเห็นหัวใจแล้วก็คือพิจารณาตามคู่มือประชาชนซึ่ง ผู้อนุญาตเนี่ยจะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จนะคะภายใน7วันค่ะ ทีนี้ในกรณีที่พิจารณาไม่แล้วเสร็จนะคะ ผู้อนุญาตเนี่ยจะต้องแจ้งไปที่ผู้ยื่นนะคะ ซึ่งจะต้องทำเป็นหนังสือนะคะ แจ้งผู้ยื่นแล้วก็สำเนาตัวเหตุผลเนี่ยว่าทำไมผู้อนุญาตเนื่องจากติดภารกิจนั่นนู่นนี่นั่น ผ้าป่าทอดกฐิน งานบวชงานศพอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าพิจารณาไม่แล้วเสร็จภายใน 7 วันจะต้องแจ้งเป็นหนังสือให้กับผู้ยื่นทราบ แล้วก็สำเนาตัวเหตุผลนี้ให้กับกพร.อีก1ฉบับนะคะ สรุปคือในฉบับของการแจ้งเหตุผลของผู้อนุญาตเนี่ยว่าทำไมพิจารณาไม่แล้วเสร็จจะต้องทำเป็น2ฉบับคือให้ผู้ยื่น1ฉบับ แล้วก็สำเนาให้กับกพร.1ฉบับนะคะ ซึ่งจะต้องแจ้งอย่างนี้ทุกๆ7วันจนกว่าผู้อนุญาตเนี่ยจะพิจารณาการขอคำขอแล้วเสร็จนะคะ ซึ่งถ้ากพร.เห็นแล้วว่าผู้อนุญาตเนี่ยผ่านมา7วันผมติดธุระผมพิจารณาไม่แล้วเสร็จ ผ่านมาอีก7วันผมก็ติดธุระพิจารณาไม่แล้วเสร็จ ผ่านมาอีก7วันก็ไม่แล้วเสร็จอีกเหมือนเดิมกพร.ก็จะสอดแนมค่ะ แล้วก็เห็นว่าผู้อนุญาตเนี่ยใช้เวลามากเกินไป ทำงานล่าช้า ไม่ใส่ใจในงานอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะส่งต่อและแจ้งไปที่คณะรัฐมนตรีค่ะ ซึ่งคณะรัฐมนตรีก็จะมีหน้าที่ในการแจ้งหรือในทางความคิดของเราก็คือบีบบังคับหรือไม่เชิงบีบบังคับสิคะ คือแบบตักเตือนให้ผู้อนุญาตเนี่ยรีบทำเอกสารคำขอพิจารณาอนุญาตให้กับผู้ยื่นให้แล้วเสร็จให้เร็วที่สุดนะคะ ทีนี้อันดับต่อไปคือมาจบที่คณะรัฐมนตรีแล้วผู้อนุญาตมีหน้าที่อีกหนึ่งอย่างก็คือปิ้งปองทบทวนกฎหมายทุก5ปีค่ะ ในข้อสอบนะคะ ในปีก่อนๆก็จะเป็นทำนองว่าผู้อนุญาตมีหน้าที่ทบทวนกฎหมาย แล้วแจ้งให้ใครทราบ เราก็อาจจะตอบแจ้งให้กับคณะรัฐมนตรีทราบนะคะ หรือผู้อนุญาตมีหน้าที่ทบทวนกฎหมายทุกๆกี่ปีอะไรประมาณนี้นะในการออกข้อสอบนะคะ ซึ่งแอดเนี่ยได้ทำเป็นแผนค่ะ คืออย่างนี้ อันดับแรกเลยก็คือผู้ยื่นนะคะ ยื่นเอกสารคำขอที่1ตรงนี้ หลักที่เราจะต้องจำคือ เอกสารมีกี่ฉบับก็คือมี 1 2 มี 1 คำขอ 2 บันทึกความบกพร่อง 3 เอกสารส่งคืน 4 คืออะไร 4 คือเอกสารที่แจ้งเหตุผลการพิจารณาไม่แล้วเสร็จของผู้อนุญาตนะคะ แล้วก็สำเนาให้กับกพร.ทราบด้วย แล้วก็อีกอย่างคือคู่มือประชาชนก็ต้องไปจำว่ามีอะไรบ้าง มีหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขเวลาหรือเอกสารใดๆ ในขั้นตอนเนี้ยเราต้องจำว่าคู่มือประชาชนมีข้อมูลอะไรบ้างคร่าวๆนะคะ และอีกอย่างก็คือผู้อนุญาตเนี่ยมีหน้าที่ทบทวนกฎหมายทุกๆ 5 ปี ซึ่งจะต้องแจ้งให้กับคณะรัฐมนตรีทราบนะคะ ซึ่งพรบนี้ก็จะมีเนื้อหาคร่าวๆประมาณนี้ ถ้า เราจำภาพตัวนี้ได้ค่ะ แผนภาพเดียวเนี้ยเราก็จะสามารถเชื่อมโยงของคำถาม แล้วก็ได้คำตอบของพรบนี้ได้อย่างชัดเจนนะคะ ส่วนแอดก็จะนำคลิปต่างๆมาลงให้อีกครั้งนะคะ ในพรบอื่นด้วย ดังนั้นในคลิปนี้แอดขอจบก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ